แม่ค้าขายอะไรเนาะ น้ำใส น้ำใบบัวบกครับผม เราซื้อน้ำใบบัวบก น้ำใบบัวบกยายเอาไหม
เอา
แกช้ำเหรอ
ให้ ฮะ
เขาไปนู่นอยู่รอแป๊บนึง น้ำใบบัวบก เดี๋ยวแก้วนึงพี่ ไปขายที่ไหนเนี่ย
ไปตลาดเขียวจ้ะ
อ๋อตลาดเขียวเช้าวันนี้วันเสาร์นะอ๋อวันเสาร์ไปเช้าเลย
ค่ะ
น้ำใบบัวบก
วันเสาร์วันเดียว
เอาวันเสาร์วันเดียวปกติขายที่ไหนพี่
ตรง ร้านเรือนทอง
อ๋อ น้ำใบบัวบกตลาดเขียวเนี่ย
ป้าใส่ถุง
ครับพี่
อันนี้ของพี่
เท่าไหร่นะยี่สิบ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
เอาเอาแบบเข้มเลยเด้อนี่เจ้านี้ กาแฟ กาแฟ